โอเคครับผมวันนี้เราก็จะมาสุ่มของนะครับผมโดยทั้งหมดมี GC อยู่ที่1 ล้านครับ1 ล้าน GC นะครับผมก็คือใครอาจจะสงสัยว่าGC สามารถหาได้จากไหนไหมหรือเติมอย่างเดียวหรอไม่ใช่ครับคือ GC สามารถหาได้จากการฟาร์มด้วยนะครับผมจะเป็นอย่างนี้ครับผมจะมีอย่างนี้นะเดี๋ยวผมเพื่อให้ดูครับ ปิ้ง โอเคจะเป็นนี่ครับผมเพชรแลกได้ 1,000 GC แล้วก็ Bitcoin BC แลกได้ 1,500 GC นะครับผมมาไปเราลองมาลองสุ่มกันเลยว่า1 ล้าน GC มันจะได้ของดีอะไรไหม <coughs> โอ้โหเปิดมาแรกก็เกียร์เลยครับผมโอ้โหจบแล้วชีวิต แม่ง จบเปิดมารอบแรกก็คือแบบ โอ้โหล้างไม่ดีเนี่ยโอ้เกียร์ว่ะนี่อันนี้คือเกียร์นะเพราะผมมองว่าถ้าอันไหนดีก็จะเป็นตั้งแต่เป็ดลงมานะ ที่ดีๆที่ผมคิดว่าดีนะ ที่เหลือเป็ดลงมาแล้วก็จะเป็นส่วนของกระเป๋าด้วยนะ ที่ดีๆนะ โหท่าไหนเนี่ย โอ้ยเหี้ยเอ้ย จัดเลยตอนนี้ก็โห เชี่ยเกินไปว่ะ ได้ป่าวะโอ้โหไม่ออกของดีเลยอะเฮ้ย ออกหน่อยเนี่ยตั้งแต่50ลงมาเฮ้ย50ลงมาได้ตั้งแต่เป็นลงมา ขอตั้งแต่เป็นลงไม่ขอตั้งแต่ปืนอันนี้ลงมา โอ้โห ไอ้เหี้ย1 ล้าน 1 ล้านนะ1 ล้านนะเฮ้ย ออกไหมออกไหมยังไม่ออกครับเนี่ยจะได้เพชรมากกว่า1 ล้าน TC จะออกหรือไม่โปรดติดตาม ยังไม่ออกครับผม ยังไม่ออก1 ล้านเอ้ย มาผมห้าหัว50 1เซตเอ้ย1หัวครับผมมายังไม่ออกครับผม ยังไม่ออกครับ ยังไม่ออกครับ ตอนนี้เราได้ หัว50มา1หัวแล้วครับผม โอ้โห ไอ้ย่าครึ่งล้านไอ้ครึ่งแสนได้หัว50มา1หัว โอ้โหโคตรเกียร์ไอ้สัตว์ เกียร์เกินไปมุ้ย โอ้โหโคตรเกียร์เกินไป โอ้โห โอ้โห1 ล้าน GC ได้หัว10มา1หัว ไอ้เหี้ยเกินไปว่ะ แล้วก็ผมอย่าลืมบอกนะไอ้เพชรตรงนี้คือจะเป็นเพชรจากการเติมนะครับผม อันนี้อย่าไปสนใจ999อย่าไปสนใจมันนะ <laughs> ให้สนใจตรง GC ก็พอว่าไอ้1 ล้านอ่ะมันจะได้เหี้ยอะไรบ้าง ก็คือตอนเนี้ย1 ล้านได้หัว50 1หัวไอ้เหี้ยราชาเกียร์ป่ะนี่โอ้โห พูดถึงเกียร์เกียร์ก็มา เหี้ยเกินไปว่า เหี้ยโอ้ เอ้ยโอ้โห หัวมาอีกแล้วอ่ะ โอ้โหได้มา2หัวไอสัตว์เกินไป โอ้โหเหี้ยโคตรคุ้มเลยไหมล่ะไอ้เหี้ย คุ้มเลยไหม เข้าไป เอาเข้าไป1 ล้าน GC ได้หัว50มา2หัว โอ้โหแม่งโคตรคุ้มไอ้เหี้ยเกียร์ตัวนี้มีอีกไหม โคตรคุ้มเลยจริงๆ โอ้โหเหลือ100,000กับ200,000เองโอ้ หัว50 2หัวไอ้สัสโอ้เชี่ยคิดตั้นแม่งไม่ออกเลยเว้ย โอ้โห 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 ไอ้เหี้ยเกินไปเอ้า โอ้โหเป็ด เหี้ยมันคุ้มไหมเนี่ยถามจริง ไอ้เหี้ย1 ล้านนะเว้ย แม่ง1 ล้าน GC แล้วแบบแม่งเลทก็แม่งกว่าจะหาได้แต่ละโอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยอ๋อ ไอ้สัตว์แม่งสรุปว่าโอเคนะผมสรุปว่า เราได้มาทั้งหมดมันทำหนึ่งนะ ผมขอรีนแป๊บหนึ่งนะ นี่ครับผมตามนี้นะ ตามนี้เลย จะเป็นสุ่มในช่วงของตี 3นะเนี่ย โอ้โหเนี่ยอันนี้นะ เป็นตั้งแต่นี้เลยครับผมจะเป็นตั้งแต่นี้เลยอันนี้เลยอันนี้เนี่ยเป็นตั้งแต่นี้เลย โอ้โห39รายการครับผม1 ล้าน GC จะมีตามนี้ผมมีของตามนี้เนี่ยของที่ได้มานะของที่ดีก็จะได้เป็นหัว50 1หัวแล้วก็หัว50อีก1หัวเป็น2หัวแล้วผมนี่คือ1 ล้าน GC นะครับผม แล้วแม่งคือโคตรเกียร์สักโคตรเกียร์ของโคตรเกียร์ แม่งเกียร์จัด แล้วก็สำหรับใครที่จะมาเล่นนะครับผมแล้วผมทิ้งลิงก์โลทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ข้างล่างครับผมแล้วก็ สำหรับใครที่ตามผมมานะสามารถรับได้ที่หน้าเว็บแล้วก็ผมจะให้โค้ดพิเศษสำหรับคนที่มาจากคลิปนี้นะ โค้ดจะอยู่โค้ด GC อยู่ด้านล่างนะครับผม โอเคส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาครับผม